เบสคำสิงห์มาเดทกับหนุ่มแล้ว ล่าสุดสาวเบสรักวนีคำสิงห์สาวสวยสาวแซ่บสาวน้อยมหัศจรรย์ที่ไม่ว่าทำอะไรก็ดึงเรตติ้งและกระแสได้เป็นอย่างดี แต่ล่าสุดเหมือนหัวใจของสาวเบสรักวนีคำสิงห์จะสีชมพูอีกครั้งหลังจากโพสต์สตอรี่ไอจีกับหนุ่มน้อยคนนี้ ขณะให้อาหารปลากันสุดหวาน ซึ่งหนุ่มคนนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นลูกชายของสาวนุ้ยสุจิราอย่างน้องระพีนั่นเอง โดยเป็นการให้อาหารปลาสุดน่ารัก พร้อมกันนี้ยังได้เจอกับพ่อสมรักคำสิงห์ที่สอนมวยน้องระพีเป็นอย่างดี ดูเอ็นดูทั้งบ้านเลยทีเดียวค่ะ แบบนี้เขาเรียกว่าผ่านด่านคุณพ่อแล้วใช่ไหมคะ น่ารักมากๆเลย และสาวเบสเองก็ดูแลอยู่ไม่ห่าง เป็นความรักที่น่ารักมากๆ มั่นใจเลยค่ะว่าสาวเบสเล่นกับน้องระพีแบบนี้ก็คงจะหลงรักน้องระพีในความน่ารักและความสดใสอย่างมากนั่นเองค่ะ ยิ่งเห็นความสนิทสนมของสาวเบสรักวนีคำสิงห์กับสาวนุ้ยสุจิราแล้ว ยิ่งทำให้รู้เลยว่าคู่นี้จะได้มาร่วมงานกันอีกแน่นอนค่ะ เพราะความสนิทสนมความน่ารักและความเคมีเข้าคู่กันเล่นบทไหนก็เหมาะสมแบบสุดๆ ว่าแต่สาวเบสขาชื่นชอบน้องระพีขนาดนี้ พาน้องระพีไปเล่นด้วยที่บ้านเลยดีกว่าไหมคะ สาวเบสขาน่ารักซะจริงๆค่ะ แฟนคลับเห็นสาวเบสยิ้มได้ก็มีความสุขตามสาวเบสแล้ว ไม่ว่าจะทำอะไรทำงาน หรือมาใช้ชีวิต relax แบบนี้แฟนคลับก็อยากให้สาวเบสมีความสุขในทุกๆวันและตลอดไปเลยนะคะ ช่วงนี้ก็ lucky in game แบบสุดๆ รอแค่สาวเบส lucky in love นะคะ สาวเบสขาเป็นกำลังใจให้เสมอ
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ